สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนี้กันว่ามันเป็นยังไงบ้าง แลกของได้อะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ย กด V นะครับ กด V ขึ้นมาเปิดดูกิจกรรมได้นะครับ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรง N เนี่ยเปิดเมนูขึ้นมาไปที่กิจกรรม ไปที่ Time Event นะครับ เราสามารถดูได้ว่า เราออนกี่นาทีกี่นาทีเนี่ย ก็จะได้ ดวงดาวมานะ ก็ไปดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกดวงดาวพวกนี้เนี่ยได้จากไหน แล้วก็ลงอะไรถึงได้มาบ้าง เดี๋ยวนี้จะพูดให้หมดนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ มาที่ตัวซานตาคลอสตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยซานตาออก <laughs> อยู่ตรงหน้าไอรีนนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ถ้าเพิ่งมาถึงเนี่ย เพิ่งมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ รับอีเวนต์นี้เลยครับ ก็จะได้ดาวมาฟรีแบบนี้ มาดูกันดีกว่าว่าไอ้ดาวเนี่ยมันสามารถแลกสามารถทำอะไรได้บ้าง ของพวกนี้นะครับ ของพวกนี้มันอยู่ไม่ถาวรครับ อยู่แค่30 วัน ผมขอไม่พูดถึงเยอะแล้วกัน มาเริ่มพูดทีอย่างกันดีกว่า สปิริตอันนี้เนี่ยใช้ดวงดาว 5 อันในการแลกนะครับทำไมถึงอยากจะแนะนำตรงที่ว่าสมมติใครซื้อสปิริตฟ้ามาเนี่ย แล้วอยากจะ up level เนี่ย เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าช่วงกอบโกยเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราได้ดวงดาวมาเยอะเนี่ย มาแลกสปิริตให้ตัวสปิริตฟ้ากินได้ง่ายๆเลยนะครับ ใช้นิดเดียวในการแลกแถมได้ EP เยอะด้วย มาต่อไปก็คือหมวกอันนี้ก็เป็นของประดับนะครับ เป็นของประดับหมวก เป็นเคราอะไรพวกนี้ ส่วนกล่อง2อย่างเนี่ย ผมขอพูดกล่องแรกก่อนนะครับ กล่องแรกเนี่ยคือกล่องกันแตก ถ้าใครซื้อใครแลกมาเนี่ย สามารถแลกได้5ชิ้นต่อสัปดาห์นะครับ แลกมาเสร็จเนี่ย ก็จะสุ่มว่าเราจะได้กันแตกเท่าไหร่ ประมาณตั้งแต่10 ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแลกได้เท่าไหร่ แต่ตันสูงสุดที่200นะครับ ใครฟุกเปิดได้200ก็เฮกันไปเลย อันนี้คือ ถุงคริสต์มาส อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง แต่ถ้าให้เดาก็จะเป็นพวกหินพวกของต่างๆ นานาไม่มีอะไรมากมาย แต่ถ้าใครอยากเปิด บางคนอาจจะเปิดได้ กวางเรนเดียร์เลยก็ได้นะครับ อันนี้คือกล่องคริสต์มาส อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ต่อไปนะครับก็คือสัตว์เลี้ยง 2 ตัวนี่แล้วแต่ชอบนะครับว่าใครชอบแบบไหน ก็เป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักช่วยกันเก็บของ อยู่7วัน รู้สึกจะอยู่7วันหรือ30วันนะครับ ก็ถ้าหมดอายุก็มาต่ออายุได้ ก็ต่อไปคืออันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นยาแปลงร่างนะครับ ถ้าเกิดยาซานต้าออกเนี่ยเวลาแปลงร่างเสร็จเนี่ยก็จะเหมือนไอตัวซานต้าออกที่เราคุยอยู่นี่ ส่วนยาอีกขวดนึง เนี่ยเป็นยาตัว snow นะครับ เป็นตัว snow เป็นตัวหิมะยืนนิ่งๆนะครับ เวลากดเดินจะไปเดินไปไหนไม่ได้ ได้แต่อยู่กับที่นะครับ ส่วนสปิริตอันนี้ก็เป็นสปิริตที่สวยๆเฉยๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ส่วนเรนเดียร์ก็กวางเรนเดียร์ครับ สามารถสะสมดวงดาวมาแลกได้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเก็บดวงดาวยังไงดี มาดูกันเลย ก็ตรงที่ลงกิจกรรมนะครับ ก็ไปอยู่ที่ตรงสวนสนุกตรงนี้ เข้าไปที่สวนสนุกแล้วลงได้เลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผม on ครบเวลาก็ได้ดวงดาวมาเห็นไหมครับว่า แค่ on เฉยๆก็ได้ของแล้วนะครับสโนว์ที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลย เดินไปไหนไม่ได้ เรามาดูดีกว่าว่าซานต้าเนี่ยลงยังไง มาที่สวนสนุกนะครับ เข้าไปเลย เมื่อเข้ามาที่สวนสนุกแล้วเนี่ย กิจกรรมซานต้าก็จะเปิดตรงทางซ้ายนี่นะครับ ประตูนี้เลย นี่ ลงก็จะได้ถุงสุ่มมา มาดูกันว่าลงยังไง จัดการมันยังไงนะครับ ก็ตัวไอตัวซันใน map ซานต้าเนี่ย ผมขอพูดอย่างหนึ่งว่า สามารถลงได้หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะลงคนเดียวหรือหลายคนเนี่ย ของก็จะ drop ได้เท่ากันหมด ก็คือ 10 ถุง ในเมื่อครบ 10 ถุงแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไอตัวซานต้าตัวนี้ก็จะหนีไป มันมีเวลากำหนดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ประมาณ 5 นาที วิธีทำไงให้ถุงมันตก เราก็ตีให้มันล้มนะครับ ตีให้มันล้มเด้งลอยขึ้นแบบเนี้ย ถ้ามันจะสุ่มนะครับว่าถุงมันจะตกเมื่อไหร่ ผมก็ตีไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครมีอาชีพ Moonlord หรือว่า Barbarian อะไรพวกนี้เนี่ย สามารถมาช่วยลงได้ง่ายๆเลยนะครับ ในแบบเนี่ยมันจะมีพวกถุงเงินแอบอยู่ เดี๋ยวผมขอจัดการมันก่อนนะครับว่า แล้วค่อยไปดูกันว่าไอ้ถุงเงินเป็นยังไง เราก็ตีมันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าตอนที่มันล้มเนี่ยมันก็จะ อ้าว <laughs> ว่าวแล้ว ตอนที่มันล้มก็จะ ปล่อยถุงออกมานะครับ นี่ เราก็ตีไปเรื่อยๆ มันจะมี buff วิ่งเร็วของมันอยู่นะครับ สำหรับอาชีพไหน อย่างเช่นอาชีพพระอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง ตรงที่ว่า skill ที่ทำให้ บอสเนี่ยล้มลงไปเนี่ยมีน้อย ก็พาเพื่อนมาดีกว่านะครับ หรือจะเก็บเนี่ยไอ้พวกระเบิดที่หล่นตามทางพวกนี้ก็ได้ครับ เก็บระเบิดมา เราก็สามารถเอาไว้ในช่องนี้ แล้วก็ปามันได้ เลข 9ปานะครับ ปาไม่แม่น <laughs> เดี๋ยวรีบจัดการมันก่อนเวลาจะหมดฮะ ก็ใช้ skill ที่ทำให้มันล้มแค่นี้ก็พอ ตีไปเรื่อยๆครับ ส่วนไอ้พวกมอนพวกนั้นเนี่ย มันจะคอยก่อกวนเรานะฮะ เห็นว่ามอนมันหน้าตาแบบไม่นึกว่าไม่มีอะไรเนี่ย มันปาทีนึงเราล้มเลยนะครับ หรือว่าหมาพวกเนี้ยกัดทีนึงเราก็ล้มเลย ให้เราระวังมันด้วย หรือจะไปจัดการมันก่อนก็ได้ สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะชอบมากันหลายๆคนครับ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานกันดี ช่วยกันตีซานต้าช่วยลงกัน ใครมีอาชีพไหนที่มันทำให้ล้มได้เยอะ ก็อย่าเพิ่งไปรีบลงคนเดียวนะครับ สามารถไปช่วยเพื่อนๆได้ อย่างผมเนี่ย มาอัดคลิปให้ดูก็เลยไม่ได้ไปช่วยเพื่อนนะครับ ก็ลงรอบนึง กิจกรรมนี้เนี่ยสามารถลงได้ 7 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ กด O ขึ้นมาแล้วไปที่ Dungeon Wonderful นะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านได้ 7 ครั้งต่อสัปดาห์ ลงแล้ว ก็นับ 1 ครั้งเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาลงเสร็จแล้วก็แอบกดออกก่อนที่มันจะจบ ก็ถือว่านับไป1รอบแล้ว แค่เรากดเข้ามาในดันก็นับไป1รอบแล้ว ทุกครั้งที่มันหล่นเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมาว่าซานต้ามันปล่อยของลงมาเนี่ยกี่อันแล้ว พอครบ10อันปุ๊บเนี่ยซานต้าก็จะหนีไปเนี่ยครับ 10 อันแล้วหรือเปล่า10 อันแล้ว เรียบร้อยซานต้าก็หนีไปแล้วสามารถกดออกดันได้เลย เราจะได้ถุงมาเต็มไปหมดเห็นไหมครับถุงสุ่มอันนี้ ก่อนที่เราจะออกดันกันไปเนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าในดันเนี่ยมันแอบซ่อนอะไรอยู่บ้างเห็นกล่องพวกนี้ไหมครับ กล่องพวกนี้เนี่ยตีไปเรื่อยๆเราจะมีโอกาสได้ ถุงสุ่มเงิน คือถุงสุ่มเงินเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าสูงสุดกี่ G แต่ที่ได้กันประจำคือบางทีก็ 10G 20G 30G บ้างแล้วแต่นะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆตีหาถุงสุ่มเงินต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเมื่อกี้ผมลืมไปว่าไอ้ถุงสุ่มเงินเนี่ยต้องตีก่อนจบ stage นะครับพวกนี้คือตอนบอสมันวิ่งๆอยู่เนี่ยเราต้องไปตีช่วงนั้นไม่งั้นตีเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับเดี๋ยวผมจะมาลงใหม่อีกรอบนึงให้ดูกันว่าถุงสุ่มเงินเนี่ยหน้าตาเป็นไง ครับตีหาถุงอย่างเดียวแล้วรอบนี้ผมค่อยไปตีซานต้าทีหลัง หาถุง <laughs> ถุงสุ่มเงินเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดมาลงหลายคนจะง่ายครับเพราะว่า มันได้กันครบทุกคนแถมถุงซานต้าเนี่ยถ้าลงหลายคนก็จะได้ด้วยนี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับถุงสุ่มเงินมีแค่ถุงเดียวในต่อดันนะครับพวกนี้คือถ้าเจอถุงปุ๊บเนี่ยเลิกตีกล่องได้เลยไปตีซานต้าต่อได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ถุงเนี่ย มัน มีแค่ถุงเดียวต่อการลงหนึ่งครั้งนะครับก็ มาดูกันว่าผมจะเปิดได้เท่าไหร่เปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะ เปิดเลยว่าถุงสุ่มได้เท่าไหร่ โอ้คุณกัด 2G ครับ <laughs> หลายคนก็ สวยดวงสวยแบบนี้เป็นประจำบางคนก็เปิดได้เยอะนะครับผมไม่มั่นใจว่าสูงสุดเท่าไหร่เห็นอาจจะพูดกันว่าเป็น 1000G หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้เยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกผมนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าไอ้ถุงซานต้าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง สังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีของที่เราสามารถแลกได้อยู่ในนั้นแล้วก็มีดวงดาวด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง ลองดูกัน โอเค จากที่ดูเมื่อกี้นี้นะครับจะมีของ2อย่างนี้นี่พวกเค้กนี่พวกคุกกี้กับเค้กแล้วก็มีแปลงร่าง2อันนี้ เท่านั้นเองที่เห็นชัดๆนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็เป็น คือเป็นดาวใช่มีแค่นี้เองครับเราก็เปิดส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จะเน้นไปที่ดาวมากกว่านะครับเก็บดาวเยอะๆเก็บดาวให้ได้ก็จะได้ไปแลกของที่ต้องการ อันนี้ผมเปิดมายังไม่ได้ดาวสักทีหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมสำหรับช่วงคริสต์มาสนี้ถ้าใครสงสัยอะไรหรืออยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามคำถามในแฟนเพจได้ตามปกตินะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สามารถกด Subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest TH IsMyLife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ